ผมว่าสำหรับผมมีประโยชน์นะ ครับ ก็เหมาะกับพวกวิ่งพวกคนแก่ที่ต้องออกกำลังกายด้วยครับ
ทางมันสั้นนะครับเลนมันก็แคบเกิน มันน่าจะเป็นวงกลมมันจะ ได้ดีน่าจะดีกว่านี้ครับไปนิดเดียวก็สุดถนนแล้วไม่ทันได้ออกแรงเลยครับว่าสุดแล้ว <laughs> ถ้ามันเป็นวงกลมอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่าไม่จะวนไปเรื่อยอันนี้สุดแล้วก็วนกลับก็ต้องจอด เพราะวนกลับแค่นี้มันก็อันตรายถ้าวนวงแคบ